อุปสรรคมันเยอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุรีรัมย์ไทยแทรกเตอร์นะครับ วันนี้งานเข้าแล้ว งานช้างสุรินทร์ มิด มิดเลย พามาดูจุ่มน้ำซิ่งเขาทำอะไร มา มิดเลยทางไหนดินแข็ง ฮะ เป็นนอกบ่ ฟังนี่ล่ะ โอ้โห ไหนแผนกเช็คดิน โอ้โหสายหัวแงก ฮะ สัมภาษณ์นะครับมาทำอะไร ดู ผมให้ดู ภาพกีฬามันๆโอ้
ดาบมันมัน
ทำไมมันยาวแท้ หัวลากไปนู่นเลยนะ
โอ้พ่อเลิกบ้านแล้วก็มันเลิก
ฮะ
ไม่จ่อยไม่เลิกดิ
มาดูครับพี่น้อง อาชีพรถอัดฟาง โอ้โห มาต้องทำไง สอดอ่ะ
ไม่จะนาวะ
สอดปะ
เจ็บปะ
พานเลย
ฮะ
ลูกลมพานเลย
สอดกรอมหน่อย
ดูมันได้มั้ย
นี่แหละงานช้างงานเข้าแล้วครับพี่น้องแล้วผมให้ดูรอบๆก่อน
อย่าใส่นะ
มา <laughs> เอ็ม เอฟ หนึ่งสองแปดจัดหนักเลย พี่โลกจัดหนักเลย โอ้โหปากนกแก้วนี่ อะไร เอามาดูช็อตเด็ดเขา ตอนนี้ก็จะทำยังไง โอ้โห งานเข้าเลยพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ฟาร์ม อันนี้จะดึงเลี้ยวก่อนไหม
ดู
กระทู น็อตน็อตกระทู น็อตกับมือกระทูจุน จูเรา
โอ้โห โอ้จนถึงดินดาน เอ๊ะลากไปกว่าเกือบจะขึ้นแล้วครับนี่แต่มันไม่ขึ้น
เนี่ย ลองตรวจรับดูบ้าง
มาดูว่า สถานการณ์อย่างนี้เขาจะเอาขึ้นยังไง จะต้องพึ่งอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
แรง
หืม
แรงรถ
แรงรถ ต้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม มานี่บอกกล่าวกินข้าวนี่บอกเจ้าที่หรือเปล่า เอายกขึ้น เอายกขึ้นหน่อย มันยาวไป มันยาวไป
หน่วย
ยาวไป ยาวไปยาวไป
ดูนุ่มรอบอ่ะ
ฮะ ยาวไป
ดูดูสลับ ดูมัน
เอาแผนของ พี่โลกเขาจะดึงออกข้างก่อน ดึงจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วก็ค่อย เอาหางมาต่อเข้า
ลงได้ไหม ลก โอ้ย
มาทันพอดีครับภาพช็อตเด็ด นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย มาส่งข้าวสาย
สู้มันหนึ่งตัว
โซ่ไม่มี
สูโน
โซ่อยู่ในเหลา
โน่ไม่เตี้ยนเลย
<laughs> เรียบร้อย เอ๊ะทำไมไม่ใส่มากับรถดำรถนี่เลยล่ะ
นี่ก็เราดอยจริง
เออกันนั่นแหละเขากะจะไม่ใช้อีกต่อไป
โอ้ ตอนตอนตอนที่อยู่รอบมวยมาสิ
เพราะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขาเป็นคนเช็คดินเขาเป็นคนที่ว่ามั่นใจที่สุด ว่าไม่มี
นู้เดินดอนตรอย
ฮะ
เดินดอนตรอย เดินเช็คดินมันดอนตรอย
เช็คดินถึงตรงนู้น โอ้ยก็ไม่บอกกันเนาะ
มันว่ามัน เอ๊ะมันมาเราไว้ทำไปริงมาหมดเดินมาดอนตรอย
เฮ้ยเห็นไหมนี่คือ
พอแต่พดบอลเดินปุ๊บ
ความประมาทนะครับพี่น้องทำให้พลาด นี่นี่นี่เขาเรียกประมาทโดยแท้จริง อีขนาดขับรถมาอย่างวืบวืบวืบเลยนะ
ยืนมา
เขียนบอร์ดไว้
โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มิดเลย
โอ้โหเนี่ยอะไรมีแต่ใจโอ้
มิดเลย แม่
ตัดใจแล้ว ใจหยุดใจแล้ว โอ้แต่เดี๋ยวพดตัดใจ
ฝั่งนู้นมันแข็งบ่ อ๋อ หันหลังไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห โดนอะไร
มันบูดว่ะ
ฮะ
โอ้โหดารุจะเฮ้ยตัว
เอ็มมันละในคนนี้นะ
อืม นี่
เอาถอยหลังมายกใส่เลย ได้ไหม เออ เอาแล้วหมุนได้แล้วครับเดี๋ยวจะให้เขา หมุนนี่ได้ไหมลูก กลับนี่เลยไหม
เดี๋ยวเป็นบ้านท้องโอ้ตัวดีเนาะ
เลิกแล้ว
ฮะแล้วนะ
เลิกแล้ว
เดี๋ยว
นี่ก็เลิกแล้ว
อย่างนี้แล้ว
โอ้โหวางแผน
โอ้โหยังยังดี
จองดูดีกว่าจองดูดูดีกว่า
เออนี่โอมานี่เลยนี่ให้มันตั้งตั้งตั้งต้นมานี่เลย โอ้โห งานเข้าละ
ตาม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 เพลงเลย ดีสิ
แม่ โอ้ย โอ้ย เอาหมุนได้ครึ่ง ประมาณสี่สิบองศา โอ้โห งานเข้าแล้วครับพี่น้องโอ้โห ขนาดคนเดินยังยุบเลย สอดในรูนี้เลย อืม นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่เอาสลิงมันสอดได้ไหม สอดแล้วก็ยกขึ้นดึงไปเลยดึงถอยเลย นั่นแหละ นั่นแหละ
คุณลิงเนี่ยมัดคุณลิงเลย
โอ้ใช้งานจริงเนาะ นั่นแหละใส่นั่นเลย
น้อย น้อย น้อย
ตอนนี้บอก
อืม
นั่นแหละ
อืม
นี่แหละครับเร็วมาเช็คดินให้ไว้เช็คให้เรียบร้อย ก็เช็คข้างเดียวครึ่งเดียว
ข้างเดียวครับผม
<laughs> ใครพลาด
ตอนนี้นาน
<laughs> หัวหน้า
นา
หัวหน้าผมไปไหน
ทำไมได้วะนา เดิน
หัวหน้าผมไปไหนเราขยับรถมาอีกยกขึ้นยกขึ้นหน่อยมันจะได้ มันมันจะได้ไม่ลากไอ้นู่น มันหนักเลย มาเดินเดินเดินหน้ามาหน่อยเออเดินหน้ามานิดนึง เดินหน้ามาเลย เดินหน้ามาเลย อ๋อ อ่ะ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ
ลงมือลงมือ ลงมือลงมือตัวเดียว
เออไปข้างบนเออข้างบน
นี่ตัว
เออ
อ๋อ
เราจะทำยังไงตอนต่อไป
นี่
โอ้โห มิดมิดเลยครับ โอ้ย แม่คนเดินยังจมเลย
นี่เราต้อง
โอ้นี่ไงหัวหน้ามาแล้ว
แล้วหัวหน้าสุดหล่อ
เอามาวางแผนหน่อยหัวหน้า ทำยังไง จะไหวเปล่า
กลั้นหายใจ
นี่นะ
อย่าหายใจเข้าตอนเอาออกอะ
อืม อืม
เชื่อตามที่ผมบอกไม่มีปัญหาหรอก
อือหือ <laughs> แต่ ปลาปลารุนเด้อ โอ้ ผูพระผูพระเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะดึงถอยดึงกลับตัวกลับลำก่อน ไปหาที่แข็งๆก่อน
ตัวตัว
เอา
ตัวตัว
โอ้โห เข้าครับพี่น้อง โอเค ผลจะเป็นยังไง เอาแนวไหน เอาแนวไหน ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว โอ้สุดแล้วพี่น้อง ระวังขาเด้อระวังขาเด้อ อ๋ออ๋ออ๋อระวังขาเด้อระวังขาเด้อ เอา หลุดไหมขึ้นไหมโอ้ยขึ้นแล้วโอ้ โอ้ ดึงเลยตรงเลย โอ้โห อ้าว อ้าวโอเคพอพอพอ เดี๋ยวจะทำการใส่หางแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ มารอบนี้ค่อนข้างสาหัส โอ้โห โอ้ เอามาดูกันว่าจะเอาขึ้นไหม ตอนนี้เราดึงแล้วนะครับดึง วิธีการก็คือว่า ดึงให้ ตัวรถอัดฟางเนี่ย หมุนไปทางที่ ที่ดินแห้ง แล้วก็พยายามใส่ เข้าไปกับแขนลากคืนแล้วก็เอาตัวรถออกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะฝืนดึงไปข้างหน้ามันยิ่งแต่จมไปข้างหน้า ทางที่ดีคือต้องกลับหลังหัน แล้วก็หนีไปเลยไม่ต้องอยู่แล้ว <laughs> นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โซ่ สลิงคล้อง
อันนี้ทำรุ่น
แล้วก็ยก
รุ่นโป๊ะฟังเด้อ
มันจะหลุดไหมล่ะ
บัตรไปเจ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอ่า อ่าโอเค
บ่บ่บ่
เราก็จะถอยนิดนึงยกขึ้นน้อย ยกขึ้นน้อย เออ พอพอโอ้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 
บ่ อือ กล้องเหรอ
ถอยหน่อยถอยหน่อยเออ
ได้
เออเออเอออายกพอ
บ่บ่บ่ ไปได้น่าอะไร
บ้านมาบ้านบ้านบ้านมั้ง
ดันดัน เอาเจอดันได้ไหม
โอ้ลังเหรอวะ
เดี๋ยวกันได้ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวได้ก่อน นอนมือมือ เกลือบ้านเลยเกลือ
ก็ก็
เกลือเกลือเกลือ
เชื่อง่าย
มีชื่อสิ
ดันมาเนี่ยตัน
<laughs> เชื่อดิ
เออ นั่นแหละอีกอีก เลยติดมาได้
เลยก็
ฮะ
เอออ่ะลึกเลยดัน ตอนนี้เจอดันป่ะ ยกอีกยกอีกยกอีกยกยกยกอีก
เลิกเราไปลอยจ้ะ
เออ
เดิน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 
เอา
เดินวิ่งเดินเดิน เดินวิ่งเดินเดิน
นี่ในลือนะคุยลือ ลือก่อนเดิน วิ่งก่อน
เอา ติดได้เอาถอยมา
บิดได้ติดพุกเวีย เออพุกมันแม่ได้
ถอยหน่อย เอาเลยเตรียมพร้อมใส่เลยดันเลยดันตุมุนเลย เอาถอย
สักหนึ่ง
ถอยเลยเลยเลย เอาตอกเลย
บ่บ่บ่
ลึกลึกลึกเริ่มก่อน
เออตอก
เดินนี่เริ่มก่อน
ได้ได้ได้
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ มาเลย
อะไรตอกลง
มาเลยมาเลย
อ๋อหน้าคุกเหรอ
ลึกลึกคุยเริ่มได้
นี่
ถอยถอย ถอยเออนั่นแหละยกยกถอย อีกอีกอีก อีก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 ยกยกเออนั่นแหละเออ เออเอาละโอ้โหประสบความสำเร็จ เอามาดูสิครับ โอเค โอ้โห ดูพลัง
ครับ
ฮะ นับหนึ่งถึงสาม
หลังลีโอ
โอ้โห
อ๋อทำไมดับเครื่อง
เอา เอาเข็นเลย
ดับเครื่องเข็นเหรอ
<laughs> โอ้โห เดี๋ยวเรามาทดสอบพลัง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง กัน
เดี๋ยวเบอร์ดิ เงี้ยเงี้ย
เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง
โตนะ
จะไหวไหม
ไหวไหวไหว
อืมต้องใส่ต้องเรียก น่าจะเรียกใช้ฟอร์ด
โอ้ปวดมากเลยจะวิ่งเลย
<laughs> ฟอร์ดในตำนานมาได้ ลองดูนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราใส่สลักเสร็จแล้วเราก็ เตรียมพร้อมเลย
หมดเรื่องเรากุ้งนี่บาง
พุ่งเลย
เรื่องบุญเลนให้รวมหมดเลย
เอา มาดูตอนตอนจบว่า ว่าจะเป็นยังไง ผ่านหน้าขึ้นหน่อย มันต้องดึงออก มันยืดออกได้เด้ เออ มาดู โอ้โหออกตัวครับพี่น้องออกตัวไปแล้วโอ้ โอ้ โหดิ คนนี้แรงดีที่สุดนี่ ทำไม่ได้
ผมไม่ทำไม่มีทางขึ้น
คือถ้าไม่ได้เขาไม่จมหรอกครับนี่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ช่วยโจรได้ไหม วิโลตรีแต่มัน
จุดนั้นจุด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 
ฮะ เออ ก็กล็อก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  เอามันเข้าเลยดิ เออโอเค ไปไหนต่อ ฮะ
ตามมือนี้เลยนะตามมือนี้เลย
ได้ อ่ะปิดคลิปให้หน่อย
ขึ้นแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อืมบุรีรัมย์ไทยแทรกเตอร์นะครับสวัสดีครับ
เรื่องไทยแท็กเตอร์สวัสดีครับ